มาโอเคครับ สวัสดีครับ พบกับร้านขายรถหมวกสกุลนะครับ ผมเชษเมืองกรุงนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ
Wow.
รถมีเล่มเอกสารครบเล่มเขียวครบนะครับ ชุดโอนครบนะครับคันอันนี้จะเป็น Honda Super Cub ตามมาดูนะครับ อันนี้ Honda Super Cub นะครับ คันนี้มีทั้งปี 2014 15 17 นะครับ มีหมดเลยนะครับ อันนี้ราคาเริ่มต้น 21,900 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละคันนะ รถทุกคันการันตีการโอนให้ 100%นะครับนี่เป็นเล่มเขียวครบหมดนะครับ ชุดโอนครบหมดนี่ทุกคันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกคันนี่เอกสารครบหมดการันตีให้100%นะนี่ดูอย่างนี้นะครับ นี่พรบภาษีทุกอย่างคือต้องชัดเจนนะครับ ทุกคันเช็คประวัติขนส่งให้เรียบร้อยซื้อรถกับทางร้านไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับ service ให้ครบนะครับ การันตีการโอนให้ด้วยนะครับ มีที่ไหนเนี่ยที่ร้านเนี่ยการันตีทุกอย่างนะครับ มาดูกันเลยนะครับกับ Honda Super Cub นะครับคันนี้คันแรกเลยนะครับกับ Honda Super Cub คันนี้เป็นสีที่นิยมมากๆ แล้วคนตามหามากๆนะครับ สีเขียวหายากมากคันนี้ปี 2017 นะครับ คันนี้เลยนะครับ ไมล์แค่ประมาณ 21,000 เท่านั้นไมล์แท้นะ คันนี้รถเดิมๆทั้งคันนะครับ ยังไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างนะครับ คันนี้เอาไปราคาเพียง 25,900 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ 25,900 บาทเท่านั้นจาก 27,900 บาทนะครับ คันนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอน 25,900 เป็นสีเขียวนะครับ สีนี้สีหายากนะ แล้วก็รถเดิมๆสวยๆเลยนะครับ รถตันติดปกติทุกอย่างใช้งานได้ปกติระบบไฟติดทุกจุดนะครับ ส่วนคันนี้คันสีแดงนะครับ คันนี้ปี 2015 16 นะครับ คันนี้ไปราคาเพียง 23,900 บาทเท่านั้น คันนี้เดี๋ยวเปลี่ยน service ให้นะครับ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดนะครับ คันนี้รถเครื่องเดิมๆเช่นกันนะครับ คันนี้ไมล์แค่ 18,000 โลเท่านั้นนะครับ คันนี้ ส่วนคันนี้ปี 2010 อันนี้น่าปี 2010 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมดูก่อน อันนี้น่าจะปี 2010 15 นะครับ คันนี้ไปราคาเพียง 22,900 บาท คันนี้ 22,900 บาท ไมล์35,000 โลนะครับ ไมล์แท้ทุกคัน ปี 2015 นะ คันนี้ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจขายรถหมู่สกุลนะครับ รถเนี่ยถูกมาก ถูกจริง ๆ นะครับ บอกให้ว่าทุกคันเนี่ยการตีการโอนให้100%นะครับ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางนะ ส่วนคันนี้ Dream Super Cub สีชมพู คันนี้เอาไปราคาเพียง 22,900 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เพจขายรถหมู่สกุลนะครับ รถทุกคันใช้งานได้ปกติหมดนะครับ ใครอย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองต้องร้านขายรถหมู่สกุลนี่ Dream Super Cub นะครับ ในร้านมีให้เลือกอีกนะ อันนี้เอามาจอดรถเข้าใหม่นะครับนี่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เพจขายรถหมู่สกุลนะครับ การตี warranty ให้ทุกคันนะครับ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง ใครสนใจรถมอเตอร์ไซค์มือสองรถดีรถถูกต้องร้านขายรถหมู่สกุลครับ ผมเชื่อมงกรุงไปแล้วสวัสดีครับ